สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับคู่รักนะจ๊ะ มางานแต่งค่ะค่ะทุกคนวันนี้ทุนเราที่ สามพันสองร้อย นะคะ ได้กำไรมาจากเอ่อเกมที่พริกเล่นไอ้ก่อนหน้านี้ชื่อเกมอะไรนะคะทุกคน Rider Jane เหรอคะทุกคนทุนพริกก็มีแค่ห้าร้อยนะคะ ก็ไต่มาเลยสิจ้าได้กำไร สามพัน เบาๆพริกก็มาต่อที่คู่รักเลยครับผม เขาจะให้โชคเราไหมวันนี้นะ ขอเด้อสาธุเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เราก็อ้าวมันมาแล้วค่ะทุกคนมันมาแล้ว มาเร็วเค็มเร็วเว้ย นาทีแรกนะจ๊ะเอ้ยสามไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอะ โอ้ เราได้สปินมาแล้วนะจ๊ะไป แปดครั้งรวยๆเฮงๆปังๆนะทุกคนนะ ไอ้อืม ก็มาดิครับดอกแรกโอ้โหบิ๊กบินแล้วแม่ ปัดโทปัดโทปัดโท ปัดโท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 เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหสองพันห้าไปแล้วสองพันห้าไปแล้วสามพันโอ้โหสามพันสี่อ่ะทุกคน โอ้โหไม่ก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วอ่ะแม่ นาทีแรกก็แบบแจ็คพอตแตกแล้วอ่ะปัด ปัดปัดปัด อืมดอกสุดท้ายเป็นไง ไม่มานะได้ดอกเดียวนะทุกคนนะโอ้โหมามามาว่ะมาว่ะมาว่ะทุกคนมาว่ะบิ๊กซีอีกแล้วบิ๊กซีอีกแล้วอุ้ยสามพันเก้าอุ้ยได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้ทำเป็นเล่นไปเด้อ โอ้ยจุกจุกครับจุกครับพูดไม่ออกเลยครับจุกครับ โอ้ my god เจ็ดพันห้าป๊าด เลิกได้ไหมนี่เป็นหมื่นโอ้โหกำไรเจ็ดพันแล้วอะ โอ้ย โอ้ยอยากเลิกจัง <laughs> แต่มันเพิ่งหนึ่งนาทีเองทุกคนเนาะไปต่อเนาะเผื่อมันได้โชคได้ลาภอีกเนาะทุกคนเนาะ ไม่ลาภก็ก้อยแล้วว่างานเนี้ย โอ้เสียดายอีกตัวนึงง่ายๆโอ้ขอให้คุณเฮงๆนะคู่รักนะ โอ้โหทุกคนต้องตามแล้วล่ะเกมเนี้ยต้องตามพลิกแล้วแหละทุกคน โหแตกไวมากแม่ แตกไม่แตกไม่แตกไม่ปะแตกไวมากจ้ะ เอาเงียบกิ๊บเลยทีเนี้ยเงียบกิ๊บเลย โอ้ย เลิกเลิกแล้วก็แล้วนะทุกคนเนาะ ความโลภมันครอบงำดิฉันอีกแล้วโอ้โหอีกดอกเดียวมึง เฮ้ย ยอมใจก่อนทุกคนยอมใจก่อนฉันทำใจไม่ได้กำไรเจ็ดพันแล้วไม่เลิกงงงงมากอีพีคนึงอ่ะ ไปสวยไปต่อ ใจหนักอยู่นะท่านผู้ชม โอ้ย ได้หมื่นแล้วเลิกดีไหมทุกคน <laughs> มามาอีกสักดอกไหมมาอีกสักดอกไหมมาอีกดอกหนึ่งน่ะโอ้โหสปินเข้าอีกดอกหนึ่งนี่หนูแบบเลิกเลยนะแม่นะเลิกเลยนะไม่โลภนะแม่นะ ไปนี่แหละอีกยี่สิบครั้งสุดท้ายนี่แหละวัดใจไปเลย ไม่แตกก็แยกทางเท่านั้นแหละทุกคนเนาะ อืม ใจไม่ดีเลยค่ะทุกคน <laughs> ลุ้นขี้หดตดหายเลยแม่ ไม่เป็นไร ไม่ไม่ขาดทุนก็บุญหัวแล้วไหมเนาะ เก้าพันแล้วโอ้ยเสียดายจังเลยนายสี่ครั้งสุดท้ายสี่ครั้งสุดท้ายสี่ครั้งสุดท้าย เพิ่มเบ็ดดีเลยไหมล่ะ เป็นยังไงมันเป็นยังไงเฮ้ยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มามึงมาร้อยยี่สิบบาทเลยบ้อง จัดเลยสิแม่จัดไปเลยจัดไปเลย แปดสิบกดผิดเอาห้าสิบพอ ห้าสิบวัดใจเลยนะวัดใจเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่แตกก็แยกทางแค่นั้นแหละ ไม่ได้อยากล้านแต่สถานการณ์สถานการณ์ว่ะ เอาใหม่นะคะทุกคนไม่ได้อยากล้านแต่สถานการณ์มันพาไปใช่ไหมคะทุกคนอีหยังวะพี่คุณพูดอะไรวะ เฮ้ย เก๊กฮวยเข้าปากแล้วพูดมั่วซั่วไปงั้นแหละค่ะทุกคนนึกอะไรออกก็พูดไปนะ ไหลไปตามน้ำค่ะทุกคน โอ้ยเหลือเจ็ดพันแล้วนะแม่ โอ้ มันไม่น่ามาแล้วว่ะทุกคนเสียดายอ่ะดู โอ้โหกำไรฉัน ไอ้แม่ย้อยเอ้ย ฮะ เหลือหกพันละกำไรเหลือสามพันละ พริกเอ้ยความโลภมึงอะนะฮะความโลภมึงอะนะฮะไปจวดหน่อยสิจวดจวดหน่อยเซ เอ้ามันไม่จวดว่ะ ไปสิบเจ็ดครั้งสุดท้ายอะ ได้ก็ได้ก็เลิกไม่ได้ก็ต้องเลิกตัวทุกคนมันหมดแล้วใช่ไหม โอ้กว่าดิฉันหูมันแบบพูดเมื่อกี้พูดแบบถ้าเป็นทุกคนนะทุกคนควรเลิกเลยนะเมื่อกี้ไม่ควรเอา เลียนเลียนแบบ <laughs> ไม่เคยไม่ค่อยอย่าเลียนแบบดิฉันนะทุกคนนะโอ้ย อีมะเขือเปราะเอ้ยอีพริกเอ้ยดูกำไรเหลือสองพันละทุกคน เบ็ดร้อยยี่สิบแม่งเอ้ยเมื่อกี้เบ็ดสี่สิบแปดสี่สิบห้าบาทอย่างสวยอะ่ะ โอ้ย โอ้ย เซ็งเป็ดเซ็งไก่เลย เปียวขี้หมามาเหยียบมากินสิถ้ามึงจะโง่ขนาดนั้นนะพี่เอ้ย ได้แล้วไม่เลิกอะมึง พี่เอ้ยพี่เอ้ย โมโหให้ตัวเองนะบางทีอะ โอ้ยนะกูเลยเหลือเท่าทุนแล้วแหละทุกคนเอ้ย บ่นให้ใครฟัง ปังปังหน่อยลูกเอ้ยปังปังหน่อย โอ้ยคู่รักฉันขอโทษเธอ ไอ้เจ้ยไอ้แหยมฉันขอโทษไอ้เจ้ยไอ้แหยมฉันขอโทษ เฮ้ย เองเอ้ยขาดทุนแล้วทีเนี้ย เอาเหล้าขาวมาสักเป๊กสิโมโห ย้อมใจก่อนอ้าวมันมาแล้ว สาธุเด้อ หัวจะปวดแล้วนะทุกคนนะ ทำเป็นเล่นไปนะ มา สวยอู้เอ้ยมันมาแล้วบ่ามันมาแล้วมันมาแล้ว อู้มาเด้อขวัญเอ้ยสี่พันเก้าป้าด อ้าวหนูขอได้หมื่นกลับคืนมาหนูเลิกเลยหนูสัญญาหนูจะเลิกเลย อ้าวได้ได้ไอ้นี้อีกหมุนอีกนะคะเจ็ดครั้งแปดครั้ง อืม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  ฉันได้คืนมาแล้วค่ะคนใจเย็นๆพิมพ์เอ้ยเออพิมพ์เอ้ย <laughs> กูเรียกชื่อใครวะ พี่เอ้ยใจเย็นๆพี่เอ้ยโหน่าจะกำไรมาแล้วทุกคนหมื่นหนึ่งหนูกลับมาแน่ๆหมื่นหนึ่งอ่ะ จริงๆหนูบอกเลย หนูบอกเลยค่ะท่านผู้ชม มาเลยลูกมาสวยๆ อ้าวมาอีกครับเรื่อยๆไหลยาวไหลยาวลูกไหลยาว เฮ้ยหน้าอย่างสวยอีหมวยต้องให้โชคนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปยาวไปลูกยาวไป ไหลลงโถส้วมเลยถ้ามึงจะมาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้เขือเกลืออะไรเลยไปแปดพันแปดเลิศเลิศเลขสวยมากบอกเลย บอกเลย พอแล้วล่ะทุกคนเลยดิฉันได้หมื่นกลับมาแล้วฉันสัญญาว่าฉันจะเลิกนะคะทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์จดกดจดจำจากไก ฝากคนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า